ครับสวัสดีครับวันนี้ผมพา มาชมสวนสัตว์โคราชนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูสัตว์ หลายๆชนิดนะครับที่จะเอามาฝากนะครับหลายๆชนิดเลยนะครับ ทราบว่ามีสัตว์ หลากหลายรูปแบบนะครับหลากหลายสัตว์บกสัตว์น้ำสัตว์ปีก นะครับเดี๋ยวไปชมกันครับผม ครับมาถึงแล้วครับทางเข้าสวนสัตว์โคราชนะครับ ทางเข้านะครับก็จะมีคนมาเยอะเหมือนกันนะครับวันนี้เนื่องจากว่าเป็นวันหยุดนะครับ คนก็มาเยอะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะเข้าศิลปะก่อนนะครับ อ่าชบาแก้วกับก้านกล้วยนะครับ อ่าสวยนะครับทางเข้านะครับ สวยมากนะครับ นะครับตอนนี้กำลังเข้ามานะครับจะซื้อบัตรเข้านะครับ ซื้อบัตรเข้าสวนสัตว์โคราชก่อน ตรวจความปลอดภัยก่อนนะครับ เช็คอุณหภูมิร่างกายแล้วก็เจลครับตอนนี้ก็เตรียมตัวที่จะนั่งรถรางนะครับ เที่ยวรอบๆสวนสัตว์นะครับ นะครับ รถรางเนี่ยสามสิบบาทผู้ใหญ่นะครับส่วนเด็ก สิบห้านะครับ เปลี่ยนคันได้ตลอดเวลานะครับจ่ายครั้งเดียวนะครับจ่ายครั้งเดียว ครับเดี๋ยวเราก็จะไปตามจุดต่างๆนะครับ อันนี้รอนะครับรอเดินทางนะครับ รอให้คนมา ขึ้นรถให้เต็มเขาจะเคลื่อนออกนะครับบัตรผู้ใหญ่สามสิบเด็กสิบห้านะครับ จ่ายครั้งเดียวนะครับขึ้นได้ทั้งวันนะครับ ครับต่อไปเป็นซุ้มต่อไปนะครับ มีกวางมีไก่ฟ้ามีลีเมอร์นะครับมีนกฟลามิงโก้ ควายป่านะครับนกเงือกนะครับซุ้มต่อ นกฟลามิงโก้นกฟลามิงโก้
เดินชมเรื่อยๆเลยค่ะจุดจอดรถของเราจะอยู่ด้านหน้าตรงร้านค้าระวังรถนะคะจุดจอดได้เลยนะคะด้านหน้าจะเป็นสัตว์ตระกูลลิงอุทยานนกเลยค่ะ
สวยครับนกฟลามิงโก้ สวยไหมลูกนกฟลามิงโก้ อาหารหน้ามาหาพ่อหน่อยลูก พึกพลิก เป็นไงนกฟลามิงโก้เป็นไง
อายาวมาก ฟลามิงโก้ตัวเป็นๆเหรอใช่ไหม
ใช่ลูกสวยไหมสวยไหมชอบไหม
เป็นฝูงเยอะมากเลยเหรอพ่อ
ใช่ลูกนู่นไงเยอะมาก
เคยเห็นแต่ลูก
นกฟลามิงโก้เคยแต่ดูอันนี้ตัวจริงเป็นเลยเห็นไหมสวยไหมลูก
ทำไมฟลามิงโก้
นี่หนูมาดูตัวใกล้ๆนี่ก็ได้ลูก
ตัวนี้มันกำลังกินข้าว
เขากำลังทานอาหารเออนี่ไงนี่
กินข้าวแถมเอาน้ำมาทำไม
เขาก็ทานน้ำด้วยดิน้ำติดคอ
แล้วทำไมไม่ทานน้ำไว้ไว้ตรงเอาสระไว้เอาสระน้ำมาพอ
อ่าตกใจแล้วบินแล้วบินแล้วบินแล้วสวยเลย
คลิปพวกเราน่าจะนานแน่แล้วใครดูคลิปนี้ คง
สนุกนะชอบไหม
คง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 ไม่ไหวตาแน่เพราะว่ามันนาน ไง
นกฟลามิงโก้คอยาวเหรอพ่อ
ก็ให้ผู้ใหญ่ดู ใช่ flamingo คอยาวแล้วก็ขายาว ไปดูตัวอื่นดิ
นกฟลามิงโก้ใหญ่นะครับ
flamingo ใหญ่ flamingo
เดี๋ยวไปใกล้
น้ำถ้าถ้าเด็ก
สวยมากครับสีชมพูอมขาว
ไป แต่ถ้า flamingo ลงนี่มัน
นี่ครับมีหน้าตาหล่อทีเดียวเลย
ว่า
มันลึกไหมเนี่ยน้ำที่ flamingo อยู่น่ะ
ไม่ลึกลูกไม่ลึก
ไม่ลึกเดี๋ยวมันท่วมท่วมตัว flamingo อ้าหนีหนีหนี ฟลาฟลามิงโก้วิ่งถ้าวิ่งก็ต้องมีความแรง
เป็นฟลามิงโก้แคริบเบียนนะครับอันนี้จะตัวสีเข้มกว่านะครับ ออกส้มนะออกส้ม
ค่ะเชิญเลยค่ะ
นะครับออกส้มเลย สวยเหมือนกันนะครับสีสัน
เดินชมสัตว์ไปเรื่อยๆนะคะถือว่ารถค่ะจะอยู่ทางด้านหน้านะคะ
ฟลามิงโก้ใหญ่จะชมพูนิดๆนะครับ
เลยไม่ได้เลยอ่ะ
ฟลามิงโก้แคริบเบียนจะสีส้มเลย
นกยูงขาวค่ะสามารถเปิดประตูเข้าไปชมน้องได้นะคะค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้มีแพนด้าแล้ว
สวยครับแต่ตัวเล็กกว่านะครับ
นี่คืออะไร
ฟลามิงโก้แคริบเบียนจะตัวเล็กกว่า
ดูกันไป ไม่อยากขึ้นแล้วอ่ะรถอ่ะ สามารถเปิดประตูไปดูน้องได้
พุทธ นี่นะครับ สภาพการเป็นอยู่คล้ายๆกันนะครับการจัด ที่อยู่ให้นะครับมันจะมีพวกบอล ครับ
พ่อไปดูตรงนั้นกัน
พุทธรักษาพวกนี้
พ่อ พ่อดูเหมือนว่า
ไปดูตรงนั้นกัน
ฟลามิงโก้ฝั่งนี้น่าจะ น่าจะมีน้อยกว่านะ
นะครับ มาดูซุ้มสวนสัตว์เด็กกันครับว่าจะมีอะไรงานครับไปดูกันครับ จะเป็นสัตว์น่ารักนะครับจะเป็นพวก ลิงตัวเล็กๆ ตัวเล็กๆนู่นนะ นะครับ น้ำตกน้ำตก น้ำตกจำลองนะครับ เร็วมากเลยตัวเล็กมันลิงลมนะ นะครับ นะครับ
ไก่ตัวเป็นๆอยู่ไหนบอก
กระต่ายครับกระต่าย
ตายแล้วอ่ะ
เขาน่าจะอยู่ในโพรงนะ เขาหลบอยู่ในโพรงนะโพรงใต้ไม้ คนมาเยอะเขาก็ตกใจเขาหลบอยู่ในโพรง ลิงลมลิงลมนะครับลิงลมหรือนางอาย
อยู่ไหนแล้วลิง
ไอ้อยู่ข้างในไม่ดัง
ข้างใน
โอ้หนึ่ง หลบอยู่หลบอยู่
ไหนอ่ะ สวนสัตว์เด็กอันนี้คือตัวไหน
ใช่สัตว์เด็ก
ไหนไม่เห็นมี
พญากระรอกดำ อันนี้พญากระรอกดำ อยู่ไหนอยู่ในโพรง โอ้นั่นไงหลบอยู่ในโพรงไม้
ก็ไปเปิดเข้าไปดูกันไหมอ่ะ
อยู่ในโพรงอยู่ในโพรง ลิงกระรอก อ่าลิงกระรอกจะเร็วนะเร็วมากนะ ครับมาดูนกยูงขาวนะครับเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะครับ เคยเห็นแต่นกยูงทั่วไปนะครับ อันนี้เป็นนกยูงขาวนะครับ นี่ฮะนกยูงขาว นี่ฮะ
ทางเข้า
โอ้โห
นี่ไงทางเข้าน่ะ
ข้างล่างนี้เป็นหงส์นะ ส่วนนกยูงอยู่นู่นนะฮะนกยูง
ซื้อมานี่แล้วก็เราขึ้นไปบนสะพานถ่ายรูปไม่ลอยมาถ่ายรูปบนสะพาน
นู่นครับนกยูง เนี่ยข้างล่างนี่หงส์ขาวนะครับนี่หงส์ขาวนี่ตัวมันเป็นเลย นี่หงส์นะครับนี่หงส์จะคล้ายๆห่านและก็คล้ายเป็ดแต่จะ
ดูนานไม่ได้ใช่ไหม
สรีระสวยงามนะครับ
จะไปหาต่อ
นู่นนกยูงตัวผู้
ต่อ
อยู่ข้างบน นกยูงขาวนะครับอยู่ด้วยกันกับหงส์ขาว นี่นะครับ หงส์ขาวตัวเป็นๆเลยนะครับ
ยังไม่ทันได้ดูตรงข้างบนหัวเลย
นกยูง
What the fuck?
นี่ครับ เขาก็
ว้า ตรงนั้นก็มีนั่นน่ะเบอร์ อ๋อนั่นน่ะ นั่นน่ะนั่นน่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วพอเห็นแล้ว
ตรงนั้นก็มีนะบอก
รอแล้วครับตัวนี้นกยูงขาวตัวผู้ เป็นซุ้มนกเงือกนะครับ
ซุ้มนกเงือกแต่ทำไมมีบ้าง
นกเงือก
ทุกห้านาทีค่ะ ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวไปดูนกเงือกตัวเป็นๆนะครับ
เรื่อยๆนะคะเดินซื้อของ
เดี๋ยวไปดูนกเงือกตัวเป็นๆนะครับ นั่นนะครับอยู่ข้างในนะครับ อ่าบินออกมาพอดีเลยโชคดีเลย นี่ครับนกเงือกสวยนะครับ สวยสีเป็นธรรมชาติเลย นะครับสุดยอดเลยสุดยอดเลย เนี่ย อีกตัวหนึ่งอยู่ข้างล่างนะครับน่าจะเป็นคู่กันครับ ตัวข้างบนนี้จะเป็นตัวผู้ครับ ลักษณะตัวใหญ่กว่า ส่วนตัวเมียก็ตัวเล็กๆอยู่ข้างล่าง อ่าปากโอ้จะงอยปากใหญ่ สวยครับสวยเต้นไปเต้นมานะครับ นี่ฮะอยู่ในต้นไม้ สวยนะครับเนี่ยกระโดดไปกระโดดมา เป็นธรรมชาติมากเลยนะครับอยู่ต้นไม้สวย นกเงือกนะครับ เนี่ยเป็นการออกกำลังกายไปในตัวนะ กระโดดไปกระโดดมา หลบไปแล้วหลบไปแล้วหลบไปแล้ว อ่าเดี๋ยวอ้อมไปดูเขาก่อนนะครับ อ๋อนี่ไงเขาหลบมาอยู่นี่ นี่ฮะนี่ไง สวยครับสีเหลืองสีดำสีขาว บางตัวก็บางที่ก็เหลืองเข้มเป็นจะเป็นสีส้ม ตรงจะงอยปากของเขา นี่โผล่มาความหล่อมาให้เราเห็นด้วย นะฮะ นี่ สวยครับ นกเงือกนะครับนกเงือก หาดูได้ยากนะครับเราต้องดูตามสวนสัตว์แหละ ตามธรรมชาติเขาก็อยู่ในป่าลึกต้นไม้สูง เราก็ไม่มีโอกาสได้ดู ต้องศึกษาในสวนสัตว์ นี่ครับ ซุ้มประตูทางเข้านะครับกลุ่มนกเงือกนะครับตรงนี้ ก็มีหลายๆสายพันธุ์นะครับว้าวเท่เลยอยู่ตรงยีราฟ ยีราฟน่ารักนะครับ ไงลูกสบายดีไหมสบายดีไหม <laughs> นี่ครับเขาบอกกาแฟขี้ชะมดนะครับ ที่จริงแล้วได้มาจาก อีเห็นนะครับที่กินเมล็ดเข้าไปนะครับ สวยครับเป็นภาพเขียนการ์ตูนนะ น่ารักน่ารักนะครับ อันนี้นกเงือกการ์ตูนนะครับ นกเงือกการ์ตูนสวยเหมือนกัน คู่รักนักปลูกป่า เดี๋ยวมาศึกษาเรียนรู้นะครับ เอาไปพัฒนาที่โรงเรียนก็ได้นะครับ ภาพเขียนนะครับเขียนกำแพงปูน ดูนกเงือกกันต่อเลยครับเนี่ยฮะ สวยนะครับตัวนี้มีหงอนหนาๆนะครับ หงอนหนาแต่ไม่ยาวโค้งนะครับส่วนตัวนี้ ตัวนี้มีหงอนยาวโค้งนะครับ อ่าคนละแบบกันนะครับคนละแบบ อ่านะครับ นี่ฮะ นู่นนะโพรงที่เขาอยู่จริงๆข้างบนนะฮะ นู่นฮะทำเป็นตอไม้ข้างบนนู่นร้องเงือกปกปกอยู่ นะครับตัวผู้นะฮะกระโดดเลย อยู่อาศัยตามโพรงไม้นะครับตรงสูงนะอันนี้เป็นลีเมอร์สีน้ำตาล
อะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะพ่อ
ตัวลีเมอร์ไงลูก
อะ
นู่นน่ะตัวลีเมอร์ในหนังน่ะ
ที่มันตดเหม็น
ในหนังเรื่องมาดากัสการ์เลยอ่ะ
ที่มันตดเหม็นเหรอ
น่าจะใช่มั้งนั่นไงดูดูเยอะเลย กำลังกินพุทราอยู่
แต่มันตกไปนี่เหม็นแน่ใช่ไหมป่ะ
นี่ฮะเนี่ย อ่าที่เราเคยเห็นในหนังเรื่องมาดากัสการ์
แล้วมันก็ตดเหรอ
น่าจะใช่มั้งนะ นะฮะดูหลายตัวเลย
มันจะตดแล้วเหรอแต่
ลีเมอร์นะครับลีเมอร์สีน้ำตาล ในที่อยู่ของเขานะครับนู่นนะ
มันตดแล้วปุดอ่ะ
หล่อทีเดียวเลยนะครับหน้าตาหล่อทีเดียวเลย นี่ฮะกระโดดไปกระโดดมาวิ่งเร็วนะครับวิ่งเร็วมาก เดี๋ยวตรงนั้นก็มีตรงขอนไม้ ตรงขอนไม้ก็มี
ไหนเดี๋ยวป้าถ่ายรูปให้พี่โนหันมานี่
นะครับ หางยาวนะครับลายหางยาวลายแต่ตัวเป็นสีน้ำตาลแต่หางลาย เหมือนม้าลายเลย ส่วนหาง อ่าพี่นกยูงเดินมาหาพอดีเลย ตัวผู้นะครับ
พ่อพ่อแม่
อ่า lemur เข้ามา lemur เข้ามา นกยูงก็มาหา lemur แล้ว เนี่ยเดินมาหากันแล้ว ว้าวรอเลย อ่าแสดงอาณาเขตแสดงอาณาเขต ไม่อยากให้นกยูงเข้ามาในอาณาเขตของตัวเอง เออเออ มาแสดงอาณาเขต
แล้วไม่ แล้วมันไม่ตดหรอพ่อ
เท่มากเลยนะครับ อ่าหวงแหนหวงพื้นที่หวงพื้นที่
ยืนมันคนได้หรอพ่อ
หนูมาดูหนูเร็วๆมาดูมันหวงพื้นที่ไหมนกยูงเข้ามาละเขตมันมันมันรวมตัวกันมาขับไล่
พ่อแล้วมันเดินแบบเหมือนคนด้วย
เออ
มันดีมือ
เนี่ยอันนี้
ไหนพ่อนกยุง
นี่ไงใกล้ๆนี่ เออ lemur lemur แสดงอาณาเขต น่ารักมากเลยน่ารักมากเลย
นกยูงเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายวะ
สงสัย
ตัวตัวผู้ครับหางยาว
อันนี้
เนี่ยนะ lemur แสดงอาณาเขต <laughs> โอ้มารุมกันใหญ่เลยมาหลายตัวมากเลย จะขับไล่นกยูงออกจากพื้นที่ของตนเอง
ไอ้นกยูงมันมาจากไหนแม่วะ
ทำไมหนูมากินพัสต่อ
ผิด
ไม่เผ็ดน้องยังกินได้เลย
นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แม่
นกยูงมาจากประตูด้านหลัง
นกยูงบินมาแล้ว อ่าเดินสองเท้าก็ได้ คล้ายๆลิงลมคล้ายๆกระรอก ตัว lemur เนี่ย นกยูงก็ไม่กลัวนะน่าเขายังเคยอยู่ด้วยกันนะครับ นกยูงก็ไม่กลัวประจันหน้ากันอยู่
หนูว่านกยูงน่าจะเป็นหัวหน้านะ
เดี๋ยวลูก นกยูงเป็นหัวหน้าเลยลูก
ว่าถ้าคนจีนน่าจะเป็น เป็นคนเอามาให้คนไทยเลี้ยงหรือเปล่าวะ
ตอนนี้เราก็พักผ่อนกันนะครับเดินมาประมาณสองกิโลแล้ว
ไม่
เห็นมานานนะ
ทานนะครับโอ้โหแม่นี้
เหนื่อย
เหนื่อยนะครับ
ตัวต้นเหม็นเลยแม่ อืมใช่
ตัวนี้เหรอตัวตนเหม็น
ใช่
ทำไมหนูรู้ ดูในการ์ตูน ตนเหม็นจริงเหรอ ไปดูดิ ไปให้
ครับตัวนี้เป็นควายป่าแอฟริกานะครับ นี่ครับ Africa buffalo นะครับ นี่ฮะ นะครับ Africa buffalo นะครับ เดี๋ยวไปดูตัวเป็นๆข้างใน เดี๋ยวไปดูตัวเป็นๆนะครับ นู่นนะครับอยู่ไกลๆนะฮะ กำลังนอนก็มีกินหญ้าอยู่ก็มี ควายป่าแอฟริกาอ้าวมีนกยูงโผล่มาตรงนี้อีก อ่า นกยูงนี่ไปได้ทุกที่นะครับ นี่ครับแต่เราจะมาดูควายป่าแอฟริกากันนะครับ ควายป่าแอฟริกานะครับ
มาอีกแล้วนกยุง
นี่ครับ
มาอีกแล้ว
เป็นสัตว์เท้ากีบที่มีขนาดใหญ่มีลักษณะเด่นที่เขาคือมีเขาขนาดใหญ่โค้งและผิวเรียบ ทั้งในเพศผู้และเพศเมียนะครับเพศผู้มีโหนกเหนือคอ ที่หนาและมีขนปกคลุมนะครับ นั่นนะครับ
ใส่นกยุงน่าจะยืด
นั่นนะครับ ควายป่าแอฟริกานะครับนอนอยู่นะ ตัวผู้นอนอยู่นะครับ นะครับ
พ่อนกยุงมาแล้ว
ใช่นกยูงนี่ไงไกลๆ เขาอยู่ด้วยกันกับควายป่า
แต่อยู่คนละรั้ว
อ่ารั้วเดียวกันมันเดินทะลุไปหากันได้ เป็นคอกของควายแหละแต่นกมาอยู่ด้วย นั่นนะครับนะควายป่านอน นะครับ ตัวเมียตัวนั้นกำลังเดินอยู่ครับกินหญ้าอยู่ ตัวเมียตัวนี้ก็กำลังทานหญ้าอยู่
ว่า พอแล้วควายไปหานกยูงได้ไหม
นะครับมีมีจ่าฝูงอยู่นอนอยู่ตัวนี้ ขนจะมีขนที่คอนะครับตัวผู้ นะครับเหมือนเครามนุษย์
จ่าฝูงจะตัวใหญ่นะพ่อ
อ่าจ่าฝูงตัวใหญ่ลูกใหญ่
แต่หัวหน้าตัวเล็กกว่าจ่าฝูง
อืมจ่าฝูงกับหัวหน้าอันเดียวกันลูก นี่ฮะนี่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  นอนไล่แมลงไล่ยุงไล่เหลือบลิ้นอยู่ เท่นะครับ เลี้ยงแล้วเป็นราคานะครับเลี้ยงควายทุกวันเนี่ย บรรยากาศก็ดีนะครับมีหนองน้ำให้เขาเล่นด้วย หนองน้ำให้เขาลงเล่นเวลาเขาร้อนๆนะครับ
แต่น้ำมันก็แห้ง
นี่ไงลูกตัวนี้หนองหนองข้างบนยังไม่แห้ง แต่น้ำห้วยข้างล่างนี่แห้ง
หนูเหม็นหนูเหม็นขี้ ขี้จากขี้ควายจากฝูง
นะครับนี่ครับธรรมชาติในสวนสัตว์ต้นไม้เยอะ
แต่ยังไง
นะครับต้นพงต้นปาล์มก็มีนะครับเย็น เย็นสบายนะหน้ามาเดินออกกำลังกายนี่ครับตัวนี้เป็นน่าสนใจนะครับเนี่ย อ่าใบมงใบไม้นะครับเอาลงไปในรั้ว ในรั้วไม้ไผ่เนี่ยเป็นปุ๋ยพืชสดนะครับ นี่ครับเป็นไอเดียที่ใช้ได้ เห็นเขาทำกันหลายที่นะครับก็ใช้ได้กับทุกที่
แม่เหนื่อยบ้างไหม
นี่เนินต่างๆในสัตว์อยู่
ไม่เห็นเหนื่อยเลย แล้วแม่เหนื่อยได้ไง
เป็นไงเหนื่อยไหมเด็กๆ
หนูไม่เหนื่อยหนูไม่เหนื่อยพอหนูไม่เหนื่อยเลย
เหรอ
แม่เหนื่อย มาถือหน่อย
อ่า รถกอล์ฟใครมีใครมีใครมีตังค์หน่อยก็นั่งรถกอล์ฟ พวกเราเดินนะครับพวกเราเดิน ครับตรงนี้เรามาถึงซุ้มของช้างแอฟริกานะครับ ช้างตัวใหญ่ใบหูเล็กนะครับช้างแอฟริกา นะครับ เนี่ยเด็กๆก็เข้าไปอยู่ใต้ช้างแล้วนะครับ เป็นช้างอันนี้เป็นช้างปั้นปูนนะครับแต่จริงๆอยู่ข้างใน
อันนี้ก็ช้างนะครับ นั่งในนี้ก็ช้าง
ที่นั่งอยู่ก็เป็นช้างเหมือนกันนะครับ <laughs> ช้างน้ำนะครับ <laughs> นะครับอ่า นะครับทีมปั่นจักรยานก็มีนะครับ
หนูไม่เหนื่อยเลยสักนิด
สบายสบายใครใครจะปั่นจักรยานก็ได้รถกอล์ฟก็ได้นะครับมันก็ได้
ถ่ายภาพ อ้าวไม่รู้ค่ะถ่ายภาพนี่
มาครับผมถึง ซุ้มที่ผมชอบนะครับคือช้างนี่เองนะครับ <laughs> ตัวผมก็เหมือนช้างแล้วนะครับ ช้างแอฟริกานะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า เป็นยังไงครับมีความแตกต่างจากช้างเอเชียไหมนะครับ จากที่เคยดูในในทีวีนะครับในสารคดีเรามาดูตัวเป็นๆนะครับ ช้างแอฟริกาครับไปดูกันครับ อ่าซุ้มนี้สวยครับ โครงการอุปถัมภ์สัตว์ป่านะครับรักเธอเท่าช้างแอฟริกานะครับ สวยมากนะครับซุ้มนี้ เนี่ยช้างเดินอยู่เนี่ย เดินยังในจัดสวนซุ้มได้สวยมาก
มั่ง
เอานั่งด้วยกันดิลูกเอานั่งด้วยกัน
อ่า
มันมีอีกฝั่งหนึ่งตรงนู้นอ่ะ
อ่าเด็กๆก็ชอบชิงช้าเลยชิงช้าแบบแอฟริกัน
โอ้นั่งมั่ง
นะครับ อ่ะเดี๋ยวพ่อถ่าย ครับนี่ครับช้างแอฟริกานะครับ ตัว สูงนะครับตัวสูงทีเดียว ใบหูเล็กนะครับที่แดงๆนี่ไม่ใช่สีของเขานะครับ สีของเขาก็ดำนะครับเขานอนที่โคลนโคลนอาจจะเป็นสีของดิน
มารับ
เป็นสีของดินนะฮะเลยทำให้มันแดง
มันตายแล้วรถวิ่ง
นะครับเดินเดินเดินนะครับช้างแอฟริกานะครับมีงานนิดเดียวนะ
ไม่มีด้วย
โอเคครับเดี๋ยวไปดูนะครับการเปรียบเทียบช้าง ช้างเอเชียกับช้างแอฟริกานะครับ
ติดแม็ก
นะครับการเปรียบเทียบ
แก้วน้ำ
ความแตกต่างระหว่างสองสายพันธุ์นะครับ ช้างพันธุ์เอเชียกับแอฟริกา นะครับ นี่ฮะความแตกต่าง พันธุ์เอเชียก็จะตัวใหญ่อ้วนนะครับ แอฟริกาก็ หูเล็กๆหูเล็กๆเอเชียหูใหญ่กว่านะครับแต่ตัวเตี้ยกว่า
ให้น้องบ้าง
นี่ครับมาดูใกล้ๆครับช้างแอฟริกาตัวสูง
ไอ้รู้ไปเล่นตรงนั้นป่ะ
ขายาว
แล้วไอ้จิงสาวเพิ่งเล่นตรงนั้นดิ
ขายาว
รู้เล่นจิงสาวนะ
เดินตลอดนะ
มันทำไมมันไม่นอน
พอหลับก็ นั่งหลับมันยืนหลับ
ทำไมมันไม่ทำไมมันเดินตลอด
ไม่รู้เขาก็คงจะเป็นระบบ ในร่างกายเขาแหละออกกำลังกายตลอดเพราะลำตัวเขาตัวใหญ่
แม่ทำไมหูช้างมันเป็นแผ่นนะแม่
จะได้ออกกำลังกายแข้งขาตลอด
แม่
นี่ครับรับความรู้เรื่องเกี่ยวกับช้างแอฟริกานะครับ
แล้วทำไมช้างไม่ได้กินน้ำล่ะ